อื่น ปึ้ง ปึ้งอู้เห็นไหมมด ปึ้ง
แมงขับเฉี่ยวกูซะหน้าจมูกกูหายเลยมั้งนี่
ปึ้ ง อุ้ยมีเหรอ
เอ้าเอ้า
ฮะ
อุ้ย
มึงไปอยู่กับไอจีไป บูลลี่ดั้งกูเหรอมึงบูลลี่ดั้งกูเหรอ
บอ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 
มึงถามว่ากูมีเหรอมึงบูลลี่ดั้งกูเหรอ
ไม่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 ได้ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นหมายถึงว่าตัวพี่ยังอยู่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่
เออบ้าบอมัวมัวนี่ผีนี่มัวมัวมัวนัดมัวเลย
ไม่ใช่ นี่อ่อนให้เหรอ
กระจอก อะใครใครอะไรวะ เอา
<laughs>
ด่ากูอีกแล้ว
อุ้ยเยดโด
แม่
เยดโดน้องแบ็กกู เป้งอุ้ยเอียดแม่มันเอาให้ไปไหนเดี๋ยว ปึ้งโดนนะครับโดนนะครับ เอาหายปึ้ง อุ้ย แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนวะ งงว่ะ
มันบักหรือเปล่า
ตั้งค่าเสียงก่อน
โอ้โหถ้าจะหมุนขนาดนี้ อ๋อยิงไม่ได้ โอ้ย
โอเคได้ยินเสียงแล้วเอาเอาเอาใจเย็นแม่
อ้า โอ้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 ยโอ้ย
แล้วทำไมมันหมุนงั้นอะพี่
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ย หมุนอะไรวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหมุน
โอ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
หมุนอะไรวะ
อ๋อไม่โดน
อ่ะเราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วออกไปนู่นเลย
อ๋อไม่โดน โอ้ยอ้าโดนแล้ว
เฮ้ยเด็ก ไอ้ไรมึงโง่
โอ้ย
โอ้โห
เด็กเปรต
ยิงอะไรก็ไม่โดน
อะไรมึงไอ้เด็กเปรต อะไรเปรตเด็ดแม่ไม่โดนว่างแล้วกูได้เด็กเปรต ควายอะไรเละๆอยู่แล้วกูได้เด็กเปรต
ไม่เอาแล้ว ไม่
มึงอะไรเล่า ไอ้ไม่บาย ย่า ย่าจุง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 
กิด
แล้วจี้แมง
มึงเรียนหนักหรือเปล่า กิดมึงเรียนหนักไปนะจริง
ฮะ อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้เรียน
หนักนะมึงดูแลแม่ที่เล่นไพ่ใช่ไหม
แต่ใจมึงอะแต่ใจมึง ฮะ เฮ้ย
ดูแลแม่ที่เล่นไพ่ใช่ไหม
เกินไปนะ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 อืม
เออ
อืมอืม อืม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  ยอปืนยัดเข้าในรูตูดพี่อืมอืม อืมอืม เอามานี่ฮะอืมเอาไหมอืม อืมยัดตูดทะลุปากอืมเอาไหมอืมอืม
น่ากลัวที่ผายเลย
อืมอืม หืมมาเร็วน้อง
ก็ว่าความจริงทำไมเราไม่ได้อะ
น้อง น้องมาเร็วน้อง น้องมาเร็วน้อง น้อง น้อง น้อง
เออ
มาเร็วน้อง น้องมาเร็วน้อง
ดูแลแม่ที่เล่นไพ่ใช่ไหมเห็นแบบ
น้องมานี่มา
ไม่ค่อยได้พักผ่อน
น้องมานี่น้อง น้องมานี่น้อง น้องเอาปืนหยัดหยัดว่านดิน้อง ปืนหยัดว่านดิน้อง น้อง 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 น้องงูปีกมาน้อง
คุณเหนื่อย คุณเหนื่อย
อ่าจัดกี้มา เฮ้ยน้องอยู่นิ่งๆดิน้อง น้องอยู่นิ่งๆน้อง
เออคงปล่อยกูไปเถอะ
น้องอยู่นิ่งๆน้อง
กูไม่ได้ตั้งใจ
น้องอยู่นิ่งๆน้อง
อ๋อลูกเจี๊ยบช่วยด้วย
มึงเล่งเปรตเลยมึงเงียบเงียบดิไอเด็กเปรต มึงเล่งเงียบบังตาปิดไม้ไป
เฮ้ยจะฟังน้องร้องเพลงจะฟัง
ปิดไม้ไปชิวช่วยช่วย
นู่นชุดดำโอ้
ไงละหน้าบ้านเอามือง่ายเกิดไป อะไรมึงอ่ะ
ชุดดำกระเป๋าแดงนู่นโอ้
ไอ้ควายไม่เอาไม่ต้องเสื้อของกูไม่ ไปไปบอล
โอ๊ย
ไปบอลไปชิวเชย เชย
ไม่
ชูชูเชยเชยชู
ช่าโหนมโคตรใหญ่เลยซ่า
อะอะไรนมโคตรใหญ่เหรอ
อะอะไรนมข้นใหญ่เหรอ
อ่ะไม่มีอะไรงั้นแหละไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปไปด้วยดิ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 
ไปด้วยดิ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 ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
แฟงดูมันวิ่งดิอย่างไวดิ
แฟนดูมันวิ่งดิอย่างไว
อยากว้าวว่ะ
หรอพี่สาว
อยากว้าวว่ะเหี้ย
เหี้ย
หรอพี่สาวโอ้เยี่ยมาผัว
เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไร
จอก
อ๋ออ๋อ
ฟังอะไรอ่ะ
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 ชื่ออะไรวะ อ๋อหกร้อยห้าสิบซีซีเหรอ
นายหมาบ้านนายเห่าปะ
ไม่ใช่คนละคน
มาบ้านใครหอวะ
โอเคโอเค
โอ้ยยัดกี่หมากัดกันแล้วนั่นน่ะไม่ได้เห่าอย่างเดียวแล้ว
อีหยังวะ เอ เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะความรักก็เหมือนขีดโต๊ด
พี่พึ่ง
ธรรมโดโตเตสธรรมดาโตโตอะไรอย่าง
ฮะ
ทำไมเบอร์สี่มา
ไอ้เหี้ย
อะไรสักอย่างอะ
ไวยังอ่ะแป๊บเดียวอยู่นี่แล้วอ่ะ
เบอร์สี่มันใช้โปร
พลังพลังแห่งพลังแห่งหี พลังแห่งหี
อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้จิตไอ้เหี้ยโรคจิตไอ้สัตว์
เอ้าไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
นั่นแหละคนคนที่นั่งอยู่อะเรามาส่องดู
ไอ้เหี้ยพลังแห่งหูมึงมันเหี้ยนะ
โอ้ my god โอ้ยตายเลยพระเจ้ามันใหญ่เหลือเกิน
ไอ้ข้าตีได้
ไอ้ตายเลย
อ๋อ ไอ้
รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
เอาตีไม่โดน
อืมอะไรเหรอครับสุดหล่อแม่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวเอาสุดหรอ
อุ้ย
พูดอย่างนี้เอาเท่าไหร่วะมาเอาเท่าไหร่วะมา
อ๋อ รถหาย
อือหือ เปล่าฮะอือหือเฉยๆอื้อหือเฉยๆเฮ้ย
เอ้ย มา
ไว้ไม่
โอ้ย
ไม่มีพิรุธเลยว้าว
เจ็บ
เออ
เอาเอาว่ะ
ไอ้ยาลังกะ
อ๋อรถรถรถ
อ้วเด็ก
ไอ้เงา
ไปละรถ
ไอ้ยาลังกะ
ไม่
ไอ้ยาลังกะหัวเด็ก
สวัสดีครับ
ไม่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 โอ้
ลีกา
ยโอ้
เหรอครับ
ย
ไอ้ยาลังกะหัวเด็ก หัวเด็กอ่า
นี่ นี่นี่
อ้า
นี่
หัวเด็ก
นี่
<laughs>
มานี่มานี่ ไม่มานี่ไม่
อะไรนะครับ พี่สาวครับพี่สาวชื่ออะไรครับ
โอ้ยจิตต่อสาวอะเฮ้ย
ชื่อหมอย
อะ
พี่สาวพี่สาวอย่าไปยุ่งกับ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะที่รัก
ชื่อหมอย
คนเสื้อแดงเลยบอกเลยแม่ง
ชื่อหมอย
ที่รักชื่ออะไรนะที่รัก
โคตรแบบ
ชื่อหมอย
โอ้โหก็เกินเดียวก็เกินไปเบอร์สี่
โอ้
โอ้ยโจรห้าร้อย
ที่รักชื่ออะไรครับที่รัก
เองเองก็เกินไป
<laughs>
วันนี้ก็เกินไปเองพูดแรงโพด
ที่รักชื่ออันนี่เหรอที่รัก ว่าว่า อ๋อแล้วพี่ใบเฟิร์นอายุเท่าไหร่ครับ
ภาษาไทย
โอ้
ไปแสดงบ้าหยีครับผมบอกเลย
สี่สิบ กำลังดีเลยอือหือ
ไม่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 
สิบสิบสิบแปดปีหน้าฮะ หืมเอาเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงไหมพี่ ยาฮู พูดรู้ฟังครับพูดรู้เรื่องไม่ดื้อครับ คำไหนคำนั้น
พี่สาวเชื่อผมนะพี่สาวเชื่อผมนะ มันบ้าหีเชื่อผมมันบ้าหีสุดๆเลยคนนั้น
โอ้โหเกินไปนะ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 
ไม่โคตรบ้าเลยอ่ะเนี่ยผม
<laughs>
ผมไม่อยากจะพูดอะ
ไม่ก็ไม่เรียกว่าบ้าหีก็เรียกว่าเห็นหีแล้วทรงพลัง
เห็นปะครับ
<laughs>
เห็นยังเชื่อผมยัง
แต่ใหญ่จริงนะ หมายถึงตัวพี่ก็หมายถึงตัวละครเนี่ยตัวละครเนี่ยตัวละครเนี่ยหมายถึงตัวสูงอ่าใช่ใช่
ชื่อหมาใครกัดกันวะเฮ้ย
โอ้ใหญ่อย่างนี้เพิ่มเพื่อนได้ไหมพี่
มันเดิน อ๋อมันคน
ใหญ่ขนาดนี้เพิ่มเพื่อนได้ไหมพี่ <laughs> เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนในตัวละครนะเออเอาโอเคครับ โอเคครับงั้นผมเพื่อนเพื่อนแล้วนะ
พี่สาวครับ พี่สาว
เพิ่มไปแล้วครับ
ผมผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอะ ตรงๆเลยนะ มีแฟนยังครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ เขาไอ้นั่นอะ
มีแฟนยังครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้ถามแบบนี้มันไม่ได้ถามแบบนี้
น้องไม่ถามพูดไปสองรอบเลยอะโหลเดี๋ยวกูใส่เลยเบอร์สี่แม่งนั่งอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
<laughs>
อ่ะคิดว่าเรียนช่างแล้วโก้มากเหรอ เคยชอบหายเปล่า
เอ้ยก็ธรรมดา คือแบบเรียนช่างมายังไม่เคยโดนขัดละอยากโดนขัดสักรอบอะ
คือแบบเดินเดินอยู่แล้วชอบหายหัวหายแล้วบอกเคยเจอเปล่า
ดูตัวละครมันวิ่ง
<laughs> หัวเข็มขัด อ๋อส่วนมากไม่ค่อยหายส่วนมากส่วนมากไปเอาของเขาอ่ะอืมแบบ
ส่วนมากลืม ส่วนมากลืม
ใช่ส่วนมากลืม โอ้โหสภาพ
ส่วนมากลืมใส่ไปวิทไล
อืมแล้วก็โดนครูโดนครูลุกสั่งลุกนั่งยี่สิบก่อนเข้าโรงเรียนไง
ใช่จริงจริงจริงวิ่งจนเหนื่อยอะ
<laughs> อู้
พี่พึ่ง
แล้วพี่ใบเฟิร์นพี่ใบเฟิร์นอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
พี่พึ่ง พี่พึ่ง ไปแล้วนะ
อะไรว่าไงไปไหนอะ
แบตหมด แบตหมด
ฮะ
โอเคโอเค
นครนครราชอ๋ออยู่นครนี่
นคร
คนใต้
อยู่นครนี้คนใต้นี่
ผมไปละ
คนใต้นี่
คืนนี้มาด้วยนะ
ครับ บ๊ายบาย
นครราชสีมาโคราช
เอาโคราช